สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคอฟุตบอลทุกคนทุกท่านครับ จะเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลและโปรแกรมฟุตบอลประจำค่ำคืน วันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แน่นอนครับค่ำคืนวันนี้ยังคงเข้มข้นและดูเดือดแบบต่อเนื่องสำหรับศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาได้สองทีมครับที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือตัวแทนจากพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างเชลซีและตัวแทนจากบราซิลอย่างฟูมิเนนเซ่และค่ำคืนวันนี้รู้แน่นอนครับว่าอีกสองทีมที่จะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศเนี่ยจะเป็นใครกันบ้างนะครับและเจอเจอกันแบบนี้วันนี้มีแนวทางฟุตบอลดีๆมาฝากกันเหมือนเดิมก่อนที่จะไปลงรายละเอียดเกี่ยวกับโปรแกรมฟุตบอลครับเมื่อวานนี้หน้าช่องอาจจะไม่สดชื่นเท่าไหร่แต่ใครอยู่ในชมรมครับบอกเลยว่าเต็มเครื่องนะครับตัวการันตี วี ไอ พี สามสิบ เค นะครับ วี ไอ พี อีกสองตัวบวกชุดอัลบั้มสามอีกหนึ่งชุดยินดีกับพี่ๆที่อยู่ในชมรมทุกคนทุกท่านนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากเปิดใจเข้ามาในชมรม เพื่อที่จะมารับแนวทางฟุตบอลดีๆแบบนี้ครับก็อย่าพลาดทางเข้าชมรมอยู่ใต้รูปโปรไฟล์อ่ะโอเคครับวันนี้พร้อมแล้วไม่ต้องเสียเวลาครับไปลุยกันที่คู่แรกครับในศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับเป็นสองมหาอำนาจแห่งวงการลูกหนังของยุโรปครับก็คือตัวแทนครับจากฝรั่งเศสอย่างเปแอสเชครับวันนี้เจอเจอกับยอดทีมนะครับผมจากเยอรมนีอย่างบาเยิร์นมิวนิกสำหรับคู่นี้ครับจากแนวต้านก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นในค่ำคืนวันนี้ค่อนข้างใกล้เคียงกันสุดๆเงื่อนไขวันนี้ครับเป็นเปแอสเชถูกมองว่าเหลื่อมๆเล็กน้อยถ้าจบเสมอนะครับในเก้าสิบนาทีตัวชาไปข้างหนึ่งถ้าหากเปแอสเชเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกได้ก็ได้เฮแบบเต็มๆครับเท่าที่นัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดสำหรับคู่นี้นัดไม่แนะนำครับให้เลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งแต่กระแสหนึ่งที่นัดชอบมากๆสำหรับคู่นี้คือมุดต่ำเต็มเกมครับสำหรับคู่นี้การันตีเลยเต็มที่ถ้าจะมีสกอร์เกิดขึ้นสูงที่สุดสามเมล็ดไม่เกินนี้อย่างแน่นอนครับต้องบอกว่าทั้งสองทีมเนี่ยเจอเจอกันมาในเวทียุโรปอยู่บ่อยครั้งครับรู้ไส้รู้พุงรู้เหลี่ยมกันเป็นอย่างดีนะผมในเรื่องของมาตรฐานของลีกขุมกำลังเชิงลึกก็ค่อนข้างใกล้เคียงและก็สูสีเกมทั้งหมดขึ้นอยู่กับโอกาสและจังหวะมากกว่าครับเพราะฉะนั้นการเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่งค่อนข้างที่จะยากเกินไปแต่ว่าสำหรับคู่นี้มีสถิติหนึ่งที่น่าชอบมากย้อนกลับไปครับ head to head สี่เกมหลังสุดที่สองทีมเจอเจอกันมาเนี่ยนะผมมักมีสกอร์เกิดขึ้นไม่เยอะครับเพราะว่าอย่างที่บอกครับบอลรู้ทันกันนะครับผมเพราะฉะนั้นคู่นี้ไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดมากมุดต่ำเต็มเกมไปได้เลยครับ ลุยกันต่อครับที่ศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกอีกหนึ่งคู่นะครับเป็นเกมระหว่างนะครับยอดทีมจากสเปนนะครับอย่างเรอัลมาดริดวันนี้จะเจอกับยอดทีมจากเยอรมนีครับอย่างดอร์ทมุนด์นั่นเองครับสำหรับคู่นี้ครับจากแนวต้านก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นในค่ำคืนวันนี้เป็นเรอัลมาดริดครับถูกมองว่าดีกว่าเงื่อนไขวันนี้บังคับชนะเท่านั้นหนึ่งเมล็ดเฮเล็กๆสองเมล็ดได้เฮแบบเต็มๆนัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดมาให้เรียบร้อยครับค่ำคืนวันนี้ในมุมมองส่วนตัวของนัดนัดแนะนำครับให้เลือกมองเลือกลุ้นเลือกเชียร์ไปที่เรอัลมาดริดได้เลยครับจากแนวต้านจากกระแสจากภาพรวมมีโอกาสสูงมากที่พวกเขาจะปิดจ็อบเก็บงานเอาชนะดอร์ทมุนด์ได้ในเก้าสิบนาทีครับมาดริดครับในรอบสิบหกทีมสุดท้ายพวกเขาเบียดชนะยอดทีมจากกัลโช่เซเรียอาอิตาลี อย่างอินเตอร์มิลานครับมาหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับส่วนดอร์ทมุนด์เองเนี่ยเบียดเอาชนะทีมจากเม็กซิโกครับอย่างมอนเตเรมาสองประตูต่อหนึ่งค่ำคืนวันนี้เดินทางมาเจอเจอกันในรอบแปดทีมสุดท้ายเนี่ยต้องบอกว่าผลงานของพวกเขาในรายการนี้ดีด้วยกันทั้งคู่ครับทั้งสองทีมคุ้นหน้าคุ้นตารู้ทางกันเป็นอย่างดีเจอกันในเวทียุโรปอยู่บ่อยครั้งครับแต่ย้อนกลับไปจาก Head to Head สี่เกมหลังสุดที่เจอกันเป็นมาดริดเอาชนะได้ทั้งสี่เกมที่เจอเจอกันมาเพราะฉะนั้นค่ำคืนวันนี้ครับเจาะลึกไปดูภาพรวมต่างๆเนี่ยคุณภาพในเกมรุกนั้นยังมองว่าความหลากหลายอยู่ที่มาดริดมากกว่านะครับและมีตัวเปลี่ยนเกมเยอะด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้จากแนวต้านจากกระแสจากภาพรวมครับมั่นใจเหลือเกินว่ามาดริดจะเอาชนะดอร์ทมุนด์ได้ในเก้าสิบนาทีอย่างแน่นอนเลือกลุ้นเลือกเชียร์ครับไปที่เรอัลมาดริดได้เลยครับ ปิดท้ายคู่ที่สามครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับปิดท้ายกันที่ฟุตบอลนอร์เวย์ครับวันนี้จ่าฝูงอย่างไวกิ้ง เอฟ เค ครับเปิดถิ่นฐานต้อนรับการมาเยือนของสตอมกอสเซตสำหรับคู่นี้ครับจากแนวต้านก่อนเกมจะเริ่มต้นขึ้นเนี่ยชัดเจนมากๆเจ้าถิ่นครับหรือว่าจ่าฝูงอย่างไวกิ้ง เอฟ เค ถูกมองว่าเหนือกว่าอย่างน้อยที่สุดต้องบังคับชนะขาดด้วยผลต่างประตูอย่างน้อยสองเมล็ดสองเมล็ดเฮเล็กๆสามเมล็ดได้เฮแบบเต็มๆครับสำหรับคู่นี้เจาะลึกไปดูรายละเอียดมาค่ำคืนวันนี้ในมุมมองส่วนตัวของนัทนัทแนะนำครับเทใจไปที่ไวกิ้ง เอฟ เค ได้เลยนะครับคุณภาพโดยรวมของพวกเขาตอนนี้ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมเสียเหลือเกินหลังจากที่ห้าเกมหลังสุดจากทุกรายการครับสรุปเสมอไปเพียงหนึ่งและเก็บชัยชนะได้ถึงสี่เกมจากห้าเกมหลังสุดสวนทางครับกับทีมเยือนอย่างซอมกอตเทสที่ต้องบอกว่าช่วงหลังเองอยู่ในช่วงที่เมาหมัดผลงานห่วยแตกนะครับหลังจากที่ห้าเกมหลังสุดจากทุกรายการแพ้รวดติดต่อกันมาห้าเกมติดและเสียประตูเยอะมากนะครับผมแสดงให้เห็นว่าศักยภาพในเกมรับของพวกเขาตอนนี้อ่อนปวกเปียกเสียเหลือเกินครับแล้วนี้บุกมาเจอกับไวกิ้งนะครับที่คุณภาพโดยรวมเกมฟุตบอลและคุณภาพของขุมกำลังเชิงลึกดีกว่าเยอะประกอบกับเป็นเกมในบ้านแนวรุกกำลังมีความมั่นอกมั่นใจและวันนี้สองเมล็ดยืนพื้นครับสำหรับไวกิ้งชนะขาดได้ด้วยผลต่างประตูสองเมล็ดอย่างแน่นอนครับสามทีมวันนี้แยกเน้นทุกตัวไม่ต้องรอครับหรือถ้าชอบทั้งหมดจะจับมัดรวมเป็นชุดอัลบั้มก็ได้แต่นี่แค่ออเดิร์ฟนี่แค่น้ำจิ้มครับใครที่อยากเข้ามาตามตัวที่มั่นใจที่สุดอัลบั้มสามอัลบั้มสี่ครับนัดวางไว้ให้ในชมรมอย่างแน่นอนนะครับใครที่อยากเปิดใจเข้าชมรมรับแนวทางฟุตบอลดีๆแบบนี้ก่อนใครง่ายๆได้ทุกวันครับขอแค่พี่ๆท่านเปิดใจใต้รูปโปรไฟล์จะมีทางเข้าชมรมอยู่ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านครับสำหรับค่ำคืนวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขครับขอให้พี่ทุกท่านโชคดีครับ